สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ OverSeer นะครับผม วันนี้ยังอยู่ในกับ Deck Profile Chaos นะครับผม Open the Fact นะครับเป็น Chaos นะครับผม แล้วก็อ่าเป็น เรียกว่าไงดี เวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะครับผมของ Chaos อันนี้ทำคลิปย้อนนิดนึงนะครับผม ย้อนยุคนะครับ อันนี้ผมชอบ วันที่ผมใช้จะเป็นม้านะครับผม ผมชอบม้า โอเคครับ มาถึงตัวแรกเลยครับผม มาถึงก็คือเกียร์กอนนะครับผม เกียร์กอนร่างนี้บอกว่าจ่ายสอง gauge นะครับ แล้วก็นำ monster หนึ่งใบ นำ monster ไม่เกินสองใบนะครับผม เข้า soul จะไม่เข้าก็ได้นะครับผม แล้วก็ขุด monster หนึ่งใบจากหลุมนะครับ โดยจ่าย call cost นะครับผม เป็นการ call คนนี้แล้วได้อีกคนหนึ่งนะครับผม แล้วก็มี soul guard แล้วก็ call territory นะครับผม territory คือเอ่อขยายช่องกลางเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะฮะ ต่อไป เกียร์ก๊อตเหมือนเดิมจ้า พอดีนี้ใส่แต่เกียร์ก๊อต ไม่ก็ไม่ได้เกียร์ก๊อตขนาดนั้นนะ อันนี้เป็นเกียร์ก๊อต ผู้ปกครอง Chaos นะครับผม ก็ร่างนี้นะครับผมก็คือจ่ายสอง gauge call ลงมานะครับผม แล้วก็บอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ทั้งเราและฝ่ายตรงข้าม เราสามารถ call monster หนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost ได้นะครับผม อันนี้คือเท่มากนะครับ call ฟรีแล้วก็มีเทคนึงบอกว่า เราสามารถใช้ text Chaos Drain ได้นะครับผม คือการเอา monster หนึ่งเมื่อเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี เราสามารถ sac monster ที่เป็น Chaos หนึ่งใบนะครับ ลงหลุมให้การ์ดใบนี้คงอยู่นะครับผม เล็กสามสิบด้วยกันไม่ได้เด้อ โอเคครับผมใบนี้ใส่ไว้ใบเดียวบอกว่า act นะครับผมจ่ายหนึ่ง gauge ขุด monster หนึ่งใบนะครับผม ขึ้นมือนะฮะ แค่นั้นแหละ เอามาในช่องเต็มนะครับผม นี้เทค เก่ามากนะครับผมที่กุ๊กไก่นะครับผมเราเรียกกัน ก็คือบอกว่าจ่ายสาม gauge top deck เข้า soul สองใบนะครับผม แล้วก็ตราบใดที่การ์ดนี้มี soul นะครับผมการ์ดนี้จะได้บวก power สองพัน เอ้ยถ้าตัวนี้ไม่มี soul เลยนะครับผมจะบวกหน้าหลังอย่างละ สองพัน ระบบหนึ่งคีย์นะผม แล้วก็ อ่าไม่ถูกทำลายนะครับผมไม่ถูกขึ้นมือนะครับผม ก็ การนี้จะตี triple attack นะผมแต่ life link สามนะ ก็คือตีแบบรุนแรงนะครับผม ต่อไปการ์ดใบนี้นะครับผม ก็คือจ่ายสอง gauge เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับผม มันจะย้ายเป้ามาตีที่ตัวนี้ก่อนนะครับผม ถ้า monster เรามีสามใบนะครับผม การนี้จะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถคู่แข่งนะครับผม ถ้ามีสี่นะครับการนี้จะบวก defense ห้าพันนะเป็นตูดหมื่นนะครับผมต้องมาตีคนนี้ก่อนนะครับ ต่อไปครับผม ใบนี้ Chaos Tra เอ่อ Tra Tra Hard Loss นะครับผม Tra Hard Loss เทคเขาคือจะหนึ่ง gauge top deck เข้า soul หนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ text counter นะครับผม เคาน์เตอร์หนึ่งครั้งต่อ turn นะก็คือทิ้งมือหนึ่งใบทำลาย monster คู่แข่งนะครับผมเป็น text counter ต่อไป ม้าครับผม ม้าของผมนะครับผมชอบมากเลย ม้าเทคบอกว่าเมื่อลงมานะครับผม เราจะเปิดสามแล้วหยิบการ์ดหนึ่งใบจากที่ดูขึ้นมือที่เหลือทิ้งนะครับผมง่ายมากเลยหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะฮะแค่นั้นแหละ เทคสั้นๆนะครับผม Buddyfight นี่ย้อนยุคนะผมเทคเก่าอันนี้โอเคครับเขาบอกว่าเมื่อลงมานะผมก็จะเก็บ drop drop monster สองใบนะครับผมแล้วเวทหนึ่งใบรวมทั้งหมดเป็นสามใบกลับเข้าใต้กองยังไงก็ได้เราจะได้ เราจะได้ชาร์จจั่ว heal นะครับผม text turn ละครั้ง ต่อไป การ์ดใบนี้แข็งแกร่งมาก เป็น Hyper Energy แบบ monster นะก็คือลงมาเราสามารถ นำการ์ดบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge ตามจำนวนมอนนะครับผม ก็ชาร์จ gauge ได้สูงสุดก็สี่นะ อันนี้ครับผมใบกันยื้อนะครับเขาบอกว่าลงมาจากหนึ่ง gauge นะครับผม อ่าโม่กองการ์ด สี่ใบบนสุดของคู่แข่งนะครับผมและการนี้ได้บวกคีย์ตาม monster นะครับผมแค่นั้นแหละลงมาโม่สี่ เทคใบนี้ Chaos เซ เซคิเทสึนะครับผมเมื่อลงมานะครับผมเราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็ได้ชาร์จจั่วแค่นั้นแหละ ต่อไปเป็นโอซิลิสนะครับผม โอซิลิสเทคบอกว่าลงมาถ้าเราเห็น monster ในช่องกลางเราจะได้ชาร์จจั่วนะครับผม turn ละครั้ง อันนี้ครับผม ราชันปีศาจสองเขาด้านมืดเดสแอมโมไดนะครับผม จะสังเกตคอคอนนะครับเริ่มเมื่อเขาตายนะครับผมก็คือจะโม่สามเปิดเปิด top เราสามใบครับ call monster ไม่เกินสามใบนะครับผมลงสู่สนามพร้อมกันนะฮะ โดยไม่ต้องจ่าย call cost กาชานะครับผม ใบเวทใบนี้ บอกว่าไล่ได้ถ้ามี monster สี่ใบนะครับผม ก็คือได้ชาร์จหนึ่ง แล้วก็ได้ heal หนึ่งแล้วก็จั่วการ์ดสองใบนะครับผมใบเวทใบจั่ว อันนี้เป็นใบ บอกว่าถ้ามี Chaos สองใบนะผมจะหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบ turn ละครั้งนะครับผม นี่ครับผม search size สามสิบนะครับผมใบไล่ search size สามสิบหนึ่งใบนะครับผมขึ้นมือ เหลือไทย limit เหลือสองใบนะ อันนี้ใส่ใบเดียว ใบนี้บอกว่านำ Chaos สามใบ จาก drop zone ไปเรียงไว้ใต้กองได้ครับเราได้ฮิวสามใส่ไว้ใบเดียวกัน deck out นิดหน่อยนะครับ มาถึงการ์ดใบนี้นะครับผม การ์ดใบนี้คืออภิสิทธิ์ผู้ปกครองนะครับผมเขาบอกว่า อ่าร่ายได้เมื่อเรามี monster สามใบสูงกว่านะครับผมแล้วก็ นำการ์ด เราสามารถนำการ์ดหนึ่งใบนะครับผม ที่ไม่ใช่ใบนี้นะครับผมขึ้นมือได้แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับผมสามารถ stand monster size สามสูงกว่าได้นะครับผมมีสองเทค ใบนี้ครับผมเคาน์เตอร์ เป็นใบป้องกันใบนี้บอกว่าเลือก monster size สามสูงกว่าของเราหนึ่งใบนะครับ อ่าครั้งต่อไปใน turn นี้ถ้าหากการนั้นถูกทำลายนะครับยกเลิกการถูกทำลายนะครับผม แข็งแกร่งจริงเป็น promo นะ My turn นะจ๊ะ ใบนี้นะครับผม โล่นะผมของ Chaos บอกว่าไล่ได้ถ้าเรามี monster Chaos สองใบหรือมากกว่าไล่ได้ใน turn คู่แข่งนะครับผมเมื่อสั่งโจมตียกเลิกการโจมตีครับ charge gauge แค่นั้นแหละ แค่ยกเลิกตี charge gauge ใบนี้ใบฟาร์มนะฮะ ฟาร์มแบบฟาร์มไปขัดเขานะผมเขาบอกว่าทิ้งการ์ด monster หนึ่งใบเลยที่มีไซส์สามสูงกว่านะครับผมแล้วก็ทิ้งการ์ดใบนี้ อ่าทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะครับผม แข็งแกร่งจริงกำมัดแล้วนะนี่ปะ แล้วก็ ไคลแม็กนะครับผม อ่าไม่ใช่ไคลแม็กไม้ตายแล้ว Final Phase ใบนี้เขาบอกว่าไล่ได้เมื่ออีกฝ่ายมีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่าแล้วเราก็แค่จ่ายสอง gauge สร้างความเสียหายใส่เท่ากับ critical ในช่องกลางเรารวมกันนะครับผม ก็สมมติ Chaos ก็สามแล้วก็ตัวก็สองเป็นห้า damage นะครับผมอันนี้คือ standard มาก เดี๋ยวเว้นจะใส่เป็น ที ดี เนาะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ Chaos เวอร์ชันหนึ่งขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม